ชัยภูมิภายนอก ทางสามแพร่ง ธนูลม หม้อแปลงไฟ ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยจริงหรือไม่ ศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยที่หลายๆท่านได้ศึกษาข้อมูลโดยส่วนมาก จะเป็นเรื่องของชัยภูมิที่อยู่นอกตัวอาคาร ที่จะส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน จนสร้างความวิตกกังวลต่างๆ ตามที่ซินแสบางท่านได้นำเสนอข้อมูลเหล่านั้นด้วยความกลัว เพื่อสร้างให้เกิดความเชื่อ โดยไม่มีเหตุผลใดๆมารองรับ แต่สิ่งที่ส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของเรามากที่สุด ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด แต่กลับไม่มีข้อมูลใดๆนำมาให้ศึกษา เพราะโดยส่วนมากจะเป็นวิธีการลอกความรู้ต่อๆกันมา โดยผู้ที่อยากจะตั้งตนเป็นซินแส ก็ไปค้นคว้าข้อมูลในเว็บไซต์ หรือในสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วนำมาปรับปรุงใหม่ เพื่อนำเสนอในสไตล์ของแต่ละท่าน ส่วนสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้าน เช่น โทนสี หรือวัสดุของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ โทนสีของรถยนต์ โทนสีผ้าปูที่นอน ที่อยู่ติดกับตัวเราถึงวันละแปดชั่วโมง โทนสีผ้าม่านที่ติดอยู่ภายในบ้าน กลับไม่มีข้อมูลเหล่านี้มาให้ศึกษา ทั้งๆที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด และส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านมากกว่าชัยภูมินอกบ้าน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องชัยภูมิภายนอก ที่หลายๆท่านวิตกกังวล โดยก่อนที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้ หลายๆท่านที่ติดตามบทความและคลิปที่ผมได้ถ่ายทอดความรู้มาตลอด น่าจะเข้าใจแล้วว่า พลังงานฮวงจุ้ยคือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัส ที่ปะปนอยู่ภายในอากาศ แล้วไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้ามาสู่ภายในตัวบ้านของท่าน นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจก็คือ ลม และวัสดุหรือวัตถุชิ้นใหญ่ๆ ที่อยู่รอบข้างที่ส่งผลกระทบต่อพลังงานภายในบ้านของเรา ส่วนชัยภูมิภายนอกต่างๆ ที่หลายๆท่านวิตกกังวล โดยส่วนมากจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทางสามแพร่ง หรือถนนที่พุ่งตรงเข้ามาที่ตัวอาคาร จะเป็นข้อมูลที่หลายๆท่านกลัวมากที่สุดในศาสตร์ฮวงจุ้ย เพราะจะถูกนำเสนอไปยึดโยงกับความเชื่อในเรื่องของทางผีผ่าน หรืออาจจะเกิดความกลัวว่ารถที่วิ่งมาตามถนน จะพุ่งตรงเข้ามาภายในบ้านของท่าน แล้วเกิดอันตราย แต่ในบทความนี้ เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้าน สำหรับบ้านที่หันไปรับทางสามแพร่ง บริเวณหน้าบ้านจะไม่มีตัวอาคารใดๆ มาเปลี่ยนทิศทางลม และลมที่เกิดจากรถวิ่งจะพุ่งตรงเข้ามาบริเวณหน้าบ้านของท่าน ในเมื่อท่านเข้าใจในเรื่องพลังงานฮวงจุ้ยดีแล้วว่าคืออะไร ลมที่นำพาอากาศเข้าไปภายใน ตัวบ้านของท่านที่เกิดจากทางสามแพร่ง ก็จะพัดแรงกว่าบ้านหลังปกติ สองถึงสาม เท่า ที่หันหน้าไปทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งสำคัญก็คือ องศาการไหลเข้าของลมที่ทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ไหลเข้าไปภายในบ้านของท่าน ถ้าเป็นองศาที่ส่งผลดี บ้านที่หันไปรับทางสามแพร่ง ก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่า แต่ถ้าเป็นองศาที่ส่งผลร้าย ก็จะได้รับพลังงานร้ายมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่าเช่นกัน วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุด ถ้าท่านสังเกตแล้วว่า มีแต่สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นภายในบ้านของท่าน ให้ท่านพยายามปิดประตูหรือหน้าต่างที่อยู่ด้านหน้าบ้านของท่านไว้ทุกครั้งหลังจากเข้าออก สอง ช่องระหว่างตัวอาคาร หรือที่เรียกกันว่าช่องธนูลม ก็จะเป็นตำแหน่งที่ลมพัดเข้าสู่ตัวอาคารมากกว่าตำแหน่งปกติ สองถึงสาม เท่า เช่นเดียวกับทางสามแพร่ง ท่านก็จะต้องสังเกตดูว่าประตูหรือหน้าต่างที่รับลมจากช่องธนูลม แล้วส่งผลดีหรือส่งผลร้ายอย่างไร ถ้าส่งผลร้ายตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา วิธีการแก้ไขก็คือ ปิดประตูหรือหน้าต่างที่เปิดรับช่องธนูลมทุกครั้งหลังจากใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานที่ส่งผลร้ายไหลผ่านประตูหรือหน้าต่างบานนั้นเข้ามาภายในบ้านของท่าน สาม เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน สำหรับเรื่องเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ถ้าเป็นเสาไฟฟ้าที่ไม่มีหม้อแปลงไฟ จะไม่ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยและสุขภาพของผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้น สี่ เสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงไฟฟ้า สำหรับเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าจะมีระยะปลอดภัยที่ไม่ได้รับผลกระทบอยู่ห่างจากหม้อแปลงไฟอยู่ที่ สาม เมตร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ที่นอนอยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าเท่านั้น ถ้าหากห้องนอนของท่านอยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าต่ำกว่า สาม เมตร ท่านจะต้องนอนให้ห่างจากหม้อแปลงไฟให้มากที่สุด แล้วหาฉนวนกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาบุผนังไว้ในบริเวณนั้น หรือนำกระถางต้นไม้ หรือปลูกต้นไม้มากั้นระหว่างหม้อแปลงไฟกับห้องนอนของท่าน ซึ่งอาจจะเป็นห้องนอนชั้นสองหรือชั้นสาม ขึ้นอยู่กับความสูงของเสาไฟฟ้าที่ท่านต้องสังเกตดู ห้า มุมแหลม จั่วบ้าน มุมรั้ว หรือมุมต่างๆ ที่ทิ่มแทงเข้ามาภายในบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยบ้านของเราแม้แต่นิดเดียว เป็นเพียงสิ่งที่ซินแสบางท่าน มโนเติมแต่งเพื่อนำมาใช้ในการสร้างความเชื่อด้วยความกลัวขึ้นมาว่า จะทิ่มแทงแล้วทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเจ็บป่วย เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยเท่านั้น หก บ้านร้างที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเรา สำหรับในเรื่องนี้ซินแสบางท่านจะให้ข้อมูลออกมาว่า ถ้าบริเวณรอบบ้านของเรามีบ้านร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ ให้นำไฟไปติดแล้วเปิดไฟไว้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อสลายพลังงานหยิน แต่ในความเป็นจริง บ้านร้างไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน แต่อาจจะส่งผลต่อเรื่องของความปลอดภัย ถ้าหากบ้านร้างหลังนั้นอยู่ภายนอกหมู่บ้าน ซึ่งอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษ หรือเป็นแหล่งมั่วสุมเท่านั้น แต่ถ้าบ้านร้างอยู่ภายในหมู่บ้าน จะไม่ส่งผลอันตรายใดๆ เพราะภายในหมู่บ้านมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีอยู่แล้ว เจ็ด ต้นไม้ที่อยู่รอบบ้าน สำหรับในเรื่องของต้นไม้ ท่านจะปลูกต้นอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างตัวอาคาร ที่ท่านจะต้องพิจารณาว่า ถ้าปลูกต้นไม้ชนิดใดแล้ว รากไม้จะชอนไชตัวอาคารจนเกิดความเสียหาย แปด ตำแหน่งน้ำที่อยู่รอบตัวบ้าน สำหรับในเรื่องตำแหน่งน้ำที่อาจจะมีข้อห้ามว่าบริเวณหลังบ้านห้ามมีคลอง บ่อน้ำ หรือแม่น้ำ วิธีการตรวจสอบว่าตำแหน่งน้ำนั้นจะส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านหรือไม่ ท่านจะต้องใช้ความสูงจากพื้นชั้นล่างถึงเพดาน มาเป็นเกณฑ์วัดว่าระยะห่างจากผนังด้านนอกตัวอาคารจนถึงตำแหน่งน้ำส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านหรือไม่ สมมุติว่าบ้านของท่านวัดจากพื้นถึงเพดานได้ความสูง สาม เมตร ถ้าตำแหน่งน้ำที่อยู่รอบตัวบ้านของท่าน มีระยะห่างเกินกว่า สาม เมตร นั่นแสดงว่าตำแหน่งน้ำเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ซึ่งในเกณฑ์วัดระยะความปลอดภัยนี้ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ต่อทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวบ้านของท่าน ว่าจะส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านหรือไม่ ส่วนสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวบ้านท่านที่มีระยะห่างไม่เกิน สาม เมตร แล้วอยู่ใกล้กับห้องนอน สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน เช่น โทนสีของรถยนต์ แท้งน้ำที่ทำจากสแตนเลส หรือแท้งน้ำที่มีโทนสีน้ำตาล ตำแหน่งบ่อเลี้ยงปลา หรือวัสดุชิ้นใหญ่ๆ เช่น ชุดรับแขกที่ทำจากไม้จริง แล้วตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ต้องการธาตุไม้ สิ่งที่ท่านจะต้องจำไว้ให้ดีก็คือ ไม่มีอุปกรณ์ฮวงจุ้ยหรือของแก้เคล็ดใดๆ บนโลกใบนี้ ที่นำมาติดตั้งหรือนำมาห้อยแล้ว สามารถแก้ไขชัยภูมิต่างๆได้ เพราะเป็นเพียงการสร้างความเชื่อด้วยความกลัวของซินแสบางท่าน เพื่อจะขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยในราคาแสนแพง สรุปชัยภูมินอกบ้านที่หลายๆท่านเกิดความวิตกกังวล ถ้าท่านเข้าใจในเรื่องของหลักพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง ท่านจะรู้ระยะที่ส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ถ้าท่านรู้จักวิธีป้องกันและปรับเปลี่ยนให้ถูกหลักการ เพียงเท่านี้ชัยภูมินอกบ้านใดๆ ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ครับ